สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
อืม อ่าสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าเบิ้ลครับ
เบิ้ลนะพี่เรียนที่ไหนครับพี่เรียนที่ไหน
อ่าวัดละหารครับ
วัดละหารนะครับ และเอ่อพี่ขายทุเรียนอย่างเดียวหรือว่าแล้วแต่หน้า
ลักษณะครับ
แล้วแต่หน้าสมมติถ้าหมดหน้าทุเรียนพี่ขายอะไรอ่ะ
ขายพวกลูกชิ้นทอดอะไรเงี้ยครับ
ลูกชิ้นทอดนะฮะมีวันหยุดไหมตรงเนี้ย
ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดนะ
ครับ
อ่า แล้วก็อยากถามสอบถามประสบการณ์หน่อยว่าสมัยก่อนเนี่ย พี่มีเครื่องรางติดตัวป่ะ
มีครับมีตะกรุดอยู่ดอกหนึ่ง
ฮะ ลองเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
ก็ผมโดนไล่ยิงยิงผมไม่ออกยิงออกแต่ไม่โดนผมเลยอ่ะ
เหรอ
ครับผม
อ๋อเหตุการณ์มันเกิดได้ไงฮะถึงไล่ยิงกัน
ดีผมผมไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ
ครับผม
พอดีไปเจอเด็กมันนั่งอยู่อ่ะผมก็เลย สวัสดีครับ
อ๋อ
พอดีมองหน้ามันเด็กมันก็เลย มันมีปืนอยู่อ่ะก็เลยควักออกมายิงผมอ่ะ
อ๋อ
ไม่โดน ไม่โดนเลยอ่ะหกลูกอ่ะ
ไอ ไอหกลูกนี่มันเออปืนนี่ขนาดอะไรครับ
ขนาดเก้าครับปืนขนาดเก้าแม็กต่อ
ตอนนั้นพี่ห้อยอะไรอยู่อ่ะ
ผมใส่ตะกรุดอยู่ครับตะกรุดวัดไซน้อย
วัดไซน้อยนี่หลวงพ่ออะไรครับ
อ่าหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจครับผม
ประสิทธิ์นะ หลวงพ่อประสิทธิ์ ไอไอตอนนั้นพี่ได้มาไงไปเช่า
ของพ่อเลี้ยงครับ
ของพ่อเลี้ยงเหรอ
ครับผม
อ๋อเขาให้พี่มาเหรอ
ให้ผมมาครับ
อ๋อ แล้วพอพี่อันนี้ประสบการณ์เดียวเหรอหรือมีประสบการณ์อีก
ประสบการณ์เดียวครับผมไม่ค่อยใส่พระแต่ผมชอบตะกรุดดอกนั้นอ่ะตำรวจยึดไปไม่คืนผมเลย
อ๋อทำไมถึงยึดพี่ไปผมคือสอบถาม
ผมโดนตำรวจจับอ่ะ
พี่โดนจับ
ครับผมแล้วตำรวจอ่าตำรวจบอกให้ถอดไว้ฝากไว้ก่อนแล้วก็ไม่คืนเลย
แล้วพี่ไปที่ อ่า อ๋อเขาจับพี่เข้าห้องขัง
ครับผม
อ๋อแล้วทำไมพี่เบิ้ลถึงโดนจับคนเดียวอ่ะ
ผมโดนจับกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อ๋อโดนจับเพื่อนอีกคนนึง
ครับ
แล้วแล้วแล้วเพื่อนเพื่อนก็เข้าไปกับพี่แต่เพื่อนไม่มีเครื่องราง
ไม่มีครับไม่มี
แล้ว
เสียดายตะกรุดดอกนั้นน่ะนี่เรื่องจริงเลย
ที่อ๋อที่ในพื้นที่บางบัวทองแล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืมกี่ปีแล้วพี่โทษที
โอ้ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับตะกรุดดอกเนี้ยดีมากเลย
ตะกรุดโทนนะไอ้ดอกใหญ่นะ
ใช่ครับ
อืมอ่ะแล้วพอพี่ไม่ได้คืนแล้วพอพี่ไปบอกคนให้คนให้เขาว่าไง
อ่าผมให้แฟนไปตาม
ฮะ
ตำรวจบอกไม่มีแล้วไม่อยู่
โอ้โหตำรวจโอ้โหแปลว่าตำรวจเขาเล่นของเหมือนกันนะเขาถึงรู้นะ
ครับคงน่าจะใช่แหละ
อืม ก็ตั้งแต่นั้นพี่ก็ไม่ได้ห้อยอะไรเลย
ไม่ได้ห้อยอะไรเลยครับ
ก็คือแบบว่าใจอย่างเดียว
ครับผม
แล้วแล้วพี่ได้สอดแสวงหาไหม ของตะกรุด
ก็ ผมตามหาตะกรุดดอกนั้นไม่เจอก็ไม่อยากจะใส่อะไรแล้วอ่ะ
อ๋อก็คือเอาดอกเดียวเลยนะดอกเดียวเลยนะ
ครับผม
อ๋อทุกวันนี้ก็ไม่ได้ห้อยอะไรเพราะว่า
ไม่ห้อยอะไรแล้วครับเสียดายเออ
มีครอบครัวแล้ว อืม
อันนี้โลแปด
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับผม
ครับยังไงฝาก เผื่อคนดูช่องผมแล้วเขาอยากมาซื้อพี่อยู่ตรงอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงตลาดบางบัวทองครับ
อ่าอ่า โอเคตลาดบางบัวทองนะฮะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป